ความรักก็บอบช้ำการเงินก็เหือดหายลูกจึงมาพึ่งบารมี ที่วัดเขาไม้แดงดินแดนแห่งนี้ฝากความหวังขอให้ชีวี ลูกดีขึ้นมา แบมือด้วยใจศรัทธาหลวงพ่อสง่าลงนะลูกที หยิบจับสิ่งใดวันนี้เงินทองหลังมา พระพุทธพักหน้าท้องผิวพองกายาโอมเสน่หาร้องไห้หากูชายเห็นชายทักยิ่งรักเอ็นดูผู้คนอุ้มชูเพียงพาสบตาโอมพระแม่โพสพเทพีแห่งแผ่นดินให้ลูกมีกินไม่รู้สิ้นเถิดนาปิดทุกเปิดดวงลงน้ำมนตราให้ลูกร่ำรวย
ให้ลูกร่ำรวยให้ลูกร่ำรวย
สวัสดีคร
การทัศนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ น้องกานต์ทศนา
ครับ
เมื่อกี้พี่นุ้ยนั่งยืนฟังเนื้อเพลงอยู่
เออยังไงนะยังไงนะ
มันเป็นคาถาครับ
เฮ้ย
อ๋อหลวงพ่อถาเหรอ
นะพระแม่โพสพใช่ครับคือ
คือคือยังไงเชิญพระแม่โพสพมาลงนะอันนี้ให้เราอย่างนี้เหรอหรือไง
อ่าเป็นลงนะพระแม่โพสพอยู่ที่มือฮะ
อยู่ที่มืออ๋อเห
เขา
อืม
รอ
เชื่อกันว่าการลงนะพระแม่โพสพแล้วเนี่ยจะมีกินไม่รู้สิ้น
อ๋อ
วัดไหนครับ
ยิบ
เพราะ
วัดเขาไม้แดงครับ
อ๋อนี่เห็นไหมล่ะ
มีด้วยชลบุรี
ศรีราชาชลบุรี
อ๋อ
อ่า
ฮะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ พี่หนุ่มตกใจอะไร เคยไปมาแล้ว
พี่ พี่ไปลงมาแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
จริงเหรอครับ
ลงยังไงอ่ะ
ลงสองฝ่ามือใช่ไหมเงินกับทองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับสองฝ่ามือ
อ่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวฉันอยากรู้แล้วฉันอยากรู้แล้วฉัน
ครับ
เออ
อยากรู้แล้ว คือที่มาที่ไปในการทำเพลงนี้
ครับ
เออ
เกิดขึ้นได้อย่างไร
เกิดขึ้นโดยการที่ท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ยคือเหมือนกับโทรหาผู้จัดการ
ค่ะ
ครับ
อ๋อฮะ
คือเหมือนเขาอยากอยากทำเพลงเชิญชวนคนเข้าวัดมากขึ้นเพราะวัดเนี่ย
อืม
อ๋อ
วัดอยู่บนเขา
ก็คือวัดที่นี่ใช่ไหมวัดเขา
ใช่ใช่วัดเขา
ใช่ครับวัดเขา
ไม้แดง
ไม้แดง
ไม้แดงนี่แหละครับ
วัดเขาไม้แดง
ใช่อยู่บนเขาก็เลยเราก็เลยได้ไปดูสถานที่จริงแล้วก็ได้ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสด้วยหลวงพ่อสง่า
อ๋อ หลวงพ่อสง่าเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ลงนาให้
ครับ
ใช่ครับ
เหรอแล้วขั้นตอนลงนาเป็นยังไงขั้นตอน
อ๋อ นี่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 
นี่
ลงนายังไง
หูคนเยอะมาก
อันอันนี้
นี่คือหลังจากเพลงออกนะ
หลังจากเพลงออกครับ
เหรอ
คนเยอะจริง
คือเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าโยมการอาตมาก็ไม่ได้คิดว่าจะให้คนเยอะขนาดนี้
คือเขาบอกว่าวันที่เขาบวงสรวงเนี่ยคือทุกเทศกาลหรือว่าทุกการบวงสรวงเนี่ยคือคนจะอยู่เยอะอยู่แล้ว
อืม คือบวงสรวงพระแม่โพสพ
อ๋อ
อ่าใช่ครับเป็นการบวงสรวงคือเขาจะมีการเจิมโฉนดที่ดินด้วย
หรืออะไรคะอ่า
อ่
เฮ้ย
ใช่เพิ่งจะเจอไปว่าวันที่เก้า
า
ใช่ครับเออรู้จริง
ทำไมไม่บอกก่อนจะได้เอาโฉนดไปเจิม
อะไรนะ ฮะ
ทำไมไม่บอกก่อนจะได้หอบโฉนด
เดี๋ยวเขาเปิดทุกเดือน
เขามีเขามีอีกเขา
อ๋อ
เดี๋ยวเขามีเลิกเดี๋ยวเขามีเลิก
มีอีก
อ๋อเหรอ
เขามี
แต่หนุ่ยต้องไปรอตั้งแต่ตีสี่นะ
เหรอเหรอเออฟัง
ใช่ครับไปรอนานมากบางคนเขามาจากต่างจังหวัด
เพราะคนเยอะ เอ
งั้นให้คิวคนอื่นก่อนละกันเอา
อ
อ้าว
คราวนี้พูดถึงลงนะ <laughs> พูดถึงลงนะได้หรือยัง
ลง
ลงยังไงคาถาที่ไปได้มา
ก็ ก็จะเป็นลงลงนะคือเป็นลงนะพระแม่โพสพใช่ไหมครับมีกินไม่รู้สิ้นแล้วก็มีมันมีอยู่ประมาณสามสามอย่างหลักๆหนึ่งเจิมที่ดิน
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ เจิมที่ดิน
สองเจิมพระแม่โพสพลงฝ่ามือ
ลงฝ่ามือ
แล้วคือในเพลงตัวตัวยันที่เป็นคาถาในเพลงในท่อนฮุกเนี่ย
จ้ะเออเออเออ
เป็นยันพระพุทธพักหน้าทอง
อื้อหือ คืออะไรฮะ
มันเป็นเหมือนยันที่แบบเวลาคือ
อันนี้นี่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 
เนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้เลย
นี่วิธีการใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้ทองเจ้าอาวาส
อ๋อ
ใช่เป็นเป็นวิธีการแล้วก็เหมือนกับเปิดมหาใช่อันนี้มีกินไม่รู้สิ้นใช่แล้วก็มีลงหน้าผากยันพระพุทธพักหน้าทอง
อ๋อนี่ไงนี่ไง อันนี้คือลงที่มือ อ๋อ เพื่อให้ใครเห็นใครแบบเมตตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรักเอ็นดูอย่างนี้ไง
รักเอ็นดู ใช่ครับ
เวลาถ้าเราจะไปทำมาค้าขายอ่ะถ้าเราไม่มีนะคนก็จะแบบวิเธอเธอมาขายหรือเธอเป็นมิตรฉาชีพหรือเธอ
ใช่
อ๋
เป็นมิตรถูกไหม่
ใช
อ
แต่ถ้าเรามีนะเอ้ยขายอะไรอะลูกนี่
อ๋
เอ
เสริมเสน่ห์ทั้ง
อ
อต้องเป็นอย่างนั้น
หน้าตาและหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อ่า
นี่เขามีความเชื่อโฉนดโฉนดเอาไปก็คือขายได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใครที่ขายขายไม่ได้เลยเอาไปลงเขาบอกว่าจะเชื่อว่าทำให้ขายได้
ใช่ครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นถ้าดู
อ๋อ
เอ็ม วี นี้ก็ถือว่าเป็นมงคลเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ถือว่าได้บุญได้บุญทางออนไลน์
เพลงเพลงของการอ่ะ
เออ
ตั้งทุกๆเพลงที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่าเป็นคาถาเนอะมงคลอะไรเงี้ยร้านค้าเขาชอบเปิดวนๆนะ
ครับ
อ่าใช่
เอาจริง
ใช่ครับ
เรียกลูกค้านะ
เพราะว่าเหมือนเป็นแบบเอามันเป็นแบบว่าคาถามงคลแบบวนไปมีมวลดีๆเข้ามา
เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาเปิดแล้วเขาขายดี
อา
อันนี้เป็นค่วามเชื่อนะครับ
จ้ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เหมือนกับมันเป็นพลังใจของเขาครับมันทำให้เราเขามีพลังใจแล้วความเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือเรา
อืม ค่ะ ครับ
สร้างด้วยจิตวิญญาณ
อืม
เราใส่ความรักในครูบาอาจารย์เข้าไปมันก็อาจจะทำให้เขาได้มีความเชื่อและขายดีขึ้น
ค่ะอ๋อ อ่ะเพราะฉะนั้นติดตาม เอ็ม วี นี้ได้ที่ไหนนะ
YouTube กานต์ทศน Channel ครับ
นะแล้วก็แน่นอนเขายังมีผลงานทางช่องวันของเราภูลังกาใช่ไหม
ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มตรง
ครับ เออเป็นนักร้องร้องเพลงธรรมะ
ครับ
เออ
ครับ
แต่เล่นร้ายทุกเรื่อง
ครับ
เออ
แล้วร้องเพลงละครด้วย
ร้องเพลงประกอบละครด้วยครับ
เอ
ไม่ได้ร้องเขาแต่ง
อ ก็ฮะแต่ง
แต่งด้วย
แต่ง
แต่ง
ด้วย
ด้วยร้องด้วย
ด้วย
แต่งด้วยร้องด้วยครับ
โอ้โห
เออ
คือทางทางช่องบอกงบมีจำกัดก็เลยให้กานต์ทศนเหมาหมดเลย
คือ
ไม่ไม่ไม่ชื่อเพลงอะไรนะของภูลังกา
ค่า ค่าตัวนี้ที่ให้น้องทั้งค่าแต่งและค่าร้องเนี่ย
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงดินแดนแห่งธรรมครับ
เออชื่อ
อ่
ดินแดนแห่งธรรม
ปล่อยวันนี้ปล่อย
า
ปล่อยวันนี้
วันนี้ เวลาหกโมงสิบห้านาทีหกโมงเย็นสิบห้านาที
เลิกนี้คือเราคิดเองหรือว่ามีคนให้เลิก
ไม่ครับทางทางช่องเขาปล่อยเองครับ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับทางผมเลยไม่มีเลิกอันนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเพลงนี้นะ
อ๋อไม่มีเลิกอ่ะหกโมงสิบห้า
ฟังได้อ่านะคะรวมถึงเพลงเอ่อนะพระแม่โพสพด้วยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คะเอาวันนี้ขอบคุณกานต์ทศนด้วยค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณครับ